เอาลูกเกินหัวซักแล้วน่ะ เลือดไหลลงหัวบ่แล้วน่ะ
สาธุมาเร็วมาเร็วป้าป้าป้าไปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ตีห้านะครับ เดินทางนะครับไปงานลิเกนะครับ ผมกลุ่มปิดนะครับของ บ้านพ่อดอง นะครับพระเอกสั้นนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับ คู่บ่าวสาวเนี่ย เร็วๆนี้นะครับ คือคือบอสแพรวพราวแสงทองแล้วก็พระเอกซันพงศธรเนาะ สำหรับผมพนักงานอยู่ใน วงแพรวพราวแสงทองก็ขอแสดงความยินดีกับบอสด้วยนะครับ ก็ มีงานดีๆ โอ้โหงานใหญ่มากแน่นอนนะครับ ก็ อดใจรอไม่ไหวนะครับ ยินดีด้วยนะครับ เดินทางนะครับทุกคน บ๊ายบาย
เป็น ขึงๆแต่เนาะสาววอ
สวัสดี สวัสดีค่ะแม่ ให้เด็ก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเย็นก่อน
โอ้
เนี่ยคนผัดเขามาเห็นอันเด็กหน่อยจ้ะพี่น้องเบิ้ง คอยกับหิ้วเขามา คอยกับหิ้วเขาบาดเนี่ย แม่พยอมนะคะ คุณเหมียวเรามาส้มบานจ้า อันนี้นะคะ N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 
อยู่นี่นะจ๊ะ
N N ไม่ได้ไปไหนนะคะ
ไม่ได้ไปไหนค่ะยากอันอันแพ็คหมู แคบหมูค่ะขายดีเวอร์
อันนี้ก็เจนะคะ เจต้องพี่ดอกคุณกำลังเล่น
ต้องแกะให้หน่อย
เอฟซีบ่ เอฟซีเอฟใจบ่ สมคิดป้าว่าสั่น ให้ดูเพื่อวิดีโอ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณของฝากจากที่ไหนนะคะพ่อ สวิตเซอร์แลนด์นี่ น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ มาฝากแพรกับซันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
มาจอดถึงแล้ว สิพาไปหาเพื่อน
ไปหาผู้ใดเนาะ
นะต้องมาทำความเคารพเขาอย่าง
อ่า
อ่ะ สวัสดีค่ะพ่อดอง พ่อดอง
พ่อดองพ่อหนูเรื่องอยู่บ่เดี๋ยว
ค่ะ
ไปสวัสดีแม่ดองแม่เอาแม่ดองเดี๋ยวติดต่อพ่อดอง
สวัสดีค่ะญาติดองค่ะญาติดอง สวัสดียายดองด้วยนะคะ
มีคนพอดองไม่ดองแล้วก็ย่ายดอง
มียายดองพร้อม
ยาดองไม่ว่ายาดอง
ยาดองไม่มีค่ะแม่วันนี้เราเราไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จ้า
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพระเอกซันแล้วนะครับ หรือว่าว่าที่เจ้าบ่าวนะครับ ทีมงานแพรวพราวแสงทองกับมาหอดแล้ว วินเนอร์เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาจาก อ่ารีสอร์ทนะครับทุกคน แม่สวัสดีครับโอ้โห มาบ้านแม่ดองมาแม่ ครับ พ่อมาอยู่บ่ พ่อมาอยู่บ่ครับ มาบ่ครับ มาหมดเลยบ่ครับ โอเค จะซื้อยาโอ้ปวดแขน วันนี้ เฮ้ยทำไมสวยจังอะในกล้องอะ
อ่ะพี่ใส่ฟิลเตอร์ไง รู้นะ
น้อง สาวของพีรยานะครับ ส่วนพีรยาอยู่ไหนนะครับ
ทำไมพูดชื่อหนูต้องมองหน้าพี่พี่ก็ต้องคุยกับหนูปะ
ก็
พี่คุยกับหนูพี่ก็ต้องมองหน้าหนู
นี่ไง
คุยกับหนูนะพี่มองหน้าพี่คืออะไรก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเจอกันนะครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับทุกคน
เขาหันกล้องมาเลยฉันคงไม่เสนอหน้า
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
แค่อยากรู้ถึงความเป็นไป ใจยอดรักใครกันครอบครอง
วันนี้มีผู้ชายมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เพียหยอกเย้าเจ้านั้นไม่ห่าง คงได้หอม
มาเห็ดหลับไก่สู่กิน อีหยังคือโลกเหนีย
ความเบียดจะเขาไม่ได้ โชคดีเลิศล้ำ ใคร คนนั้น ที่แต่ฝัน ส่วนตัวฉันไม่อาทร ไม่อาทร
ฉันเอาสิบสี่
ไปตรงนี้เริ่ม
ฟังนี่กะ แข่งคู่กันนะคะ อุ้ย
พูดว่าผู้ใดล่ะลง
โอ้ยเบอร์ห้าจะของผีไปเปล่าดู
โอ้หมายถึงว่าผู้ใดลง
เบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์ยังก่อนมาของมึง
เบอร์ห้าเบอร์หก
เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์สิบ
บ่ดัง
ลอยสูงเด่น จดจำเก็บไว้ในตาเนื้อเย็น ยามที่ร้อน ไม่อาจซ่อนเร้นโอ้แม่ดวง เจ้า จดจำเก็บไว้ในตาเนื้อเย็น
บุญแล้ว
ที่ร้อนไม่อาจซ่อนเร้น
เดี๋ยวก็เขาเว้ย
ขอแม่ได้เห็น
ลาบไก่ที่แซ่บเนาะพี่น้องมันนี้
รักเจ้า เข้าแล้ว
อุ๊ยรถคันนั้นรถผู้ใดนั่น คือเพื่อนกันแล้ว
ไม่ค่ะ ลงค่ะตายค่ะมาไก่เดียว มาไก่เดียว
ผู้ใดได้มาลง
ลำพังมันมังเวงก็ตัวทิ้ง
ที่หนึ่งเบอร์ยังก่อน
ขอบคุณที่มอบเพลงนี้ให้มือกลอง เปียก
มีพ่อครัวมาทำลาบเป็ดลาบไก่ให้กินนะคะ
โอ้ยโอ้ยมือกลองน้องเปียก
จะยุ่ยมากตั้ง
ย้อนจากบันดอนที่โบยบิน ก็มาทิ้งฉันไป
ทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธอ อีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจ เธอทำให้ฉันไว้ใจ กับเธอ แค่ไหน ก็เพราะว่าเธอมีเขาเข้ามา ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอ กับฉัน สุดท้ายคือต้องยอมปล่อย ปล่อยเธอโดยที่ยังรักเธออยู่ทั้งใจ มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจ แบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้
เอาตรงนี้เลยอันนี้
ฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา
อ๋อเอาโต๊ะบ่ ใส่โต๊ะก็ได้
ฉันไม ก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอ
อุ้ยวันนี้ลาบไก่ฝีมือแคมปัสนะคะ ผู้ใดลาบ ไอ้น้อยหรือแคมปัสลาบ
ไม่เป็นไร ถ้าที่ฉัน
ได้ยื้อเฮ็ดเลยอ่ะไม่ยังสุดฝีมือ
ไป หากหัวใจ เธอเปลี่ยนไป ฉันคงไม่ยื้อเธอไว้
มานั่งเนี่ย
จะยอม ไป แค่ฉันเป็นทางผ่าน
นี่เจเย้านอกหลอกโฟกซองยังเหมือนแรงเฮา
เอาเลยเส้นนี้เลยไปเลย ผู้อื่นคือจะได้คุณพันธ์เนาะผู้นี้คือจะได้หลาย
มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจ แบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ ฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอกเธอก็รู้ว่าฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไร ถ้าที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจ เธอเปลี่ยนไป ฉันคงไม่ยื้อเธอไว้
อะไรคำปัด
ขอเขาเขาสันติ
แค่ฉันเป็นทางผ่าน ต้องหลับตาฟัง
อ่ะน้องนนท์ร้องเพลงหนึ่ง